สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาลองชิมมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ มีทั้งหมด สี่ รสชาติ
ใช่
รสแรกคือ
รส sour cream
sour cream นะคะ นี่ แล้วก็
รสรสที่สองคือ
สาหร่ายทะเลนะคะ แล้วก็มีรสบาร์บีคิว
บาร์บีคิว แล้วก็รสพริก
แล้วก็รสพริก นี่ เราจะมาลองกิน
อันนี้เป็นแบรนด์ของอะไร
เอิ่ม
แบรนด์
แบรนด์ Mister Potato
ใช่
นะคะ นี่เราจะลองชิมอันนี้นะคะ เป็นรส น่าจะเป็นแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ นี่
อืม
เอาลองกิน
เอาเอามาโชว์แผ่นหน่อยเอาแผ่นมาโชว์หน่อยรสชาติเป็นไงอย่างงี้รส sour cream อ่ะใช่ไหม
ใช่รส sour cream นะคะ ก็
เค็มนิดหน่อย
เค็มๆใช่ไหม
เค็มเค็ม
เค็มๆ ใช่ ประมาณนั้น แล้วก็มีรสแบบหัวหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึอันนี้ให้คะแนนเท่าไหร่
ไม่ค่อยเผ็ด ให้ให้หก
หกเต็มสิบนะมันให้อะไร
หกเต็มสิบเลย
ให้ห้าเต็มสิบ
อ่า
ห้าเต็มสิบอ่าอ่า
ต่อไปนะคะเป็นสาหร่ายทะเลนะคะ อุ้ย แผ่นเป็นสีดำอ่ะ แผ่นเป็นสีดำเนี่ย
อืม
อือหือ
เพิ่มเผ็ด
อืม
เริ่ม
เริ่มเผ็ดแล้วนะคะ แบบ
รสชาติเป็นไง
มีรสสาหร่ายแล้วก็รสเผ็ด
อืม
มีความแบบเป็นพริก เริ่มเริ่มมาแล้วพริกเริ่มมาแล้ว
กินเริ่มมา
อันนี้ให้ประมาณ
ให้
แปดเต็มสิบนะคะ
ให้เจ็ดเต็มสิบค่ะ
อืมเฮ้ย นี่เริ่มเผ็ดละ ต่อไปนะคะ เป็นรสบาร์บีคิวนะคะ นี่ อุ้ย สีดำ แผ่นเป็นสีดำเลย
สีดำนะอ่า
นี่คือมา
เป็นไงอันนี้เรื่องอะไรบาร์บีคิวเหรอ
อืม ใช่ค่ะ อืม
เริ่มแบบ
เป็นไงเผ็ดไหม
เริ่มมีแบบหลายรสชาติ
อืม
เผ็ด มีเผ็ด แล้วก็เป็นกลิ่นเนื้อ
อืม
บาร์บีคิว
อืม
อุ้ยนี่เผ็ดอะ
เริ่มเผ็ดนะ
ให้ ให้
ให้เจ็ดเต็มสิบนะคะ
เดี๋ยวหม่อมให้
แปดเต็มสิบ
อืมเริ่มมาแล้วนะ
อืม อันนี้อันสุดท้ายเผ็ดแน่แหละ
เผ็ดมาก
อันนี้เป็นรสพริกนะคะ พริกเผ็ดมาก
เผ็ดที่สุดในโลกนะพริกยี่ห้อนะ
ใช่ โอ้ยเผ็ดอะ
อืม
นี่เป็นแผ่นสีดำนะคะ
เป็นไงไม่เผ็ดนะเผ็ดเหรอ
เผ็ด
เผ็ดมาก กินพริกแล้วก็เผ็ดมาก
ใช่แล้วก็แบบเป็นรสชาติเค็มๆ แล้วก็มีรสพริก
ใช่อันนี้เผ็ดนำมาก
เผ็ดแต่ว่าไม่มากขนาดนั้นนะคะ อ่าสำหรับนี่ให้ประมาณแปดนะคะ
ให้เก้าค่ะ
ว้าว
ไม่เก้านะ
ให้เก้าเลยเหรอ
สรุปแล้วแบรนด์นี้ชื่ออะไรนะ
โปเตโต้ เอ้ยไม่ใช่ดิ Mister Potato นะคะ
อาหารชื่อแบรนด์ไหมเขาดูรวมแล้วอันไหนเผ็ดสุดอ่ะ
อันนี้
อันนี้เผ็ดสุดอะไรอร่อยสุดอ่ะ
อันนี้เผ็ดมากอ่ะ
อันนี้
อันนี้อร่อยสุดด้วย
อันนี้ อันนี้
อันนี้นะโอเค
ถ้าใครอยากกินหรืออยากลองชิมก็
เดี๋ยวเราปักตะกร้าให้นะคะ
ใช่ สำหรับวันนี
สำหรับสำหรับวัน้นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย